สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะแนะนำวิธีการเอา Indicator ไปใส่ในโปรแกรม MT โฟร์ นะครับ ซึ่งในโปรแกรม MT โฟร์ เราสามารถโหลด เอ็ม ดี เส้น Indicator จากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ทั้งในทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะครับ ที่เขาแจกกันฟรีๆ หรือว่าบางคนอาจจะไปซื้อ Indicator จากแหล่งอื่นมานะครับวิธีการนะครับก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ มาขั้นตอนนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมจะให้ดูนะครับว่า ตอนนี้ในโปรแกรม MT โฟร์ ของผมนะครับ จะยังไม่มี Indicator อันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา Indicator ชื่อนี้นะครับ เข้าไปใส่ใน MT โฟร์ นะครับ มันชื่อว่า Fibo นะครับ V V พี ไอ วี underscore วี สาม นะครับ ซึ่งเส้น Indicator ชื่อนี้นะครับ มันจะมีอยู่ สอง ไฟล์ อันแรกเนี่ยมันจะเป็น .ex โฟร์ นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งมันจะเป็น .mq โฟร์ นะเราจะต้องเอา สอง อันนี้นะครับ เข้าไปใส่ใน MT โฟร์ เมื่อเราใส่แล้วนะครับ มันจะมาอยู่ในส่วนของ Custom Indicator ตรงนี้นะครับ เรามาคลิกดู Custom Indicator ของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ย Custom Indicator ของผมเนี่ยยังไม่มีเส้น Indicator ที่ชื่อว่า Fibo V I P I V underscore วี สาม เนี่ยนะครับ ยังไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเข้าไปใส่นะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ เราเราคลิกนะครับ เปิดนะครับ มาที่โปรแกรม MT โฟร์ ของ xm นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows เซเว่น นะครับ แล้วก็ไปที่ Open File Location ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเป็นอันนี้มานะครับ เป็นโฟลเดอร์ของ MT โฟร์ xm มา แล้วก็เข้าไปที่ Expert นะครับ แล้วก็มาที่ Indicator นะครับ แล้วเราก็ไป Copy Indicator จากที่เราโหลดมาแล้วนะครับ Copy แล้วก็มาวางนะครับ มาวางในโฟลเดอร์ของ xm นะครับอตอนนี้มาแล้วครับ ตอนนี้เส้น Indicator ที่ผมจะเอาเข้าไปใส่ตอนนี้มันมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้เป็น Windows XP นะครับ ก็เข้าไปที่โปรแกรม Start นะครับ แล้วก็ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ My Computer แล้วไปไดรฟ์ C แล้วก็ไปที่ Program Files นะครับ แล้วก็หา หาโฟลเดอร์ของ MT4 นะครับ xm นะครับ อ่า นี่นะครับ แล้ว พอเจอแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป แล้วก็ไปที่ Expert นะครับ แล้วก็ไปที่ Indicator นะครับ อ่า ก็จะเจอ แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ อ่า อันนี้ของผมใส่แล้วนะครับ เมื่อเราเอาเอาไฟล์เข้าไปใส่ใน ใน MT4 แล้วนะครับ เรามาคลิกดูเนี่ยนะครับ มันยังไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่า เราจะต้องปิดกราฟ MT4 ของ ของ xm ก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะเปิดอีกทีหนึ่งนะครับ ไฟล์มันถึงจะขึ้นมานะครับ เราดูกันนะครับ อันนี้ผมปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ แล้วก็ไปคลิกที่ Custom Indicator นะครับ คลิกตรงนี้ อ่า ตอนนี้มาแล้วครับ ตอนนี้มาแล้ว เส้น Fibo V P I V underscore V สาม นะครับ มันมาแล้ว แล้วก็ทีนี้ วิธีการที่เราจะเอาเข้าไปใส่นะครับ ก็ คลิกค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาที่กราฟ นะครับ แล้วก็ปล่อย แล้วก็คลิกโอเคนะครับ อันนี้ อันนี้ทางระบบเขาเซตค่ามาแล้วนะครับ มันจะเป็นบอกแนวรับแนวต้านนะครับ แนว support สาม สามตำแหน่ง resistance สามตำแหน่งนะครับ แล้วก็บอกราคา pivot level ให้นะครับ ส่วน indicator เส้นนี้นะครับ ที่ใครอยากจะเอาไปใช้งานก็ ไปดาวน์โหลดได้ที่เว็บไซต์นี้นะครับ ผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ที่ใต้ ใต้วิดีโอของผมนะครับ ซึ่งวิดีโอผมเนี่ยนะครับ เวลาเวลาดูวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมี ตรงเนี้ยนะครับ รายละเอียดตรงเนี้ยผมจะทำลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ จะทำลิงก์ไว้ด้านล่างนี้ให้ก็ ไปไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มันจะมีอยู่สองไฟล์ นะครับ ดาวน์โหลดมาสองไฟล์นะครับ อันนี้คือวิธีการใส่เส้น indicator เข้าไปในโปรแกรม MT4 นะครับ indicator เส้นอื่นๆก็ใช้เหมือนกันนะครับ เวลาจะเอาเข้าไปใส่นะครับ เวลาเราจะเอามันออกนะครับ indicator ถ้าเราไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็คลิกขวานะครับ พื้นที่ว่างกราฟ แล้วก็ไปที่ indicator list นะครับ แล้วก็เลือกเส้นที่เราจะลบออกนะครับ แล้วก็ delete อ่า มันก็จะหายไปนะครับ หรือไม่ก็ อีกวิธีหนึ่งนะครับ เลื่อนมาตรงนี้ ถ้าเราจะลบสมมติว่า มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้นะครับ ถ้าเราเลื่อนมาตรงนี้มันจะขึ้นชื่อว่าเส้น indicator นั้นแล้วเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ delete นะครับ อันนี้คือวิธีการ ใส่เส้น indicator แล้วก็ถ้าเกิดเราจะลบออกนะครับ ก็ทำ ตามที่ผมแนะนำนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็ คิดว่าคงไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอ ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ